สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อมนะคะกับ IT City และ ซีเอสซี ค่ะ วันนี้ค่ะนะเราจะมา preview ในส่วนของตัวเครื่องค่ะกับ Samsung Galaxy A52 และ A52G กันเลย ตัวด้านซ้ายมือนะคะ ที่เป็นสีม่วงอันนี้ก็จะเป็นตัว A52 4G ส่วนด้านขวามืออ้อมนะจะเป็นตัว A52 ตัว 5G ค่ะสีขาวเนาะนะคะเราก็จะใช้คนละสีทุกคนจะได้ไม่งงกัน ในส่วนของตัว body นะคะ น้ำหนักเนี่ยเท่ากันเลยนะทุกคนหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.5 นิ้วเท่ากันเลยค่ะนะเราก็จะเห็นได้เลยว่าเหมือนกันเลยทุกคนว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการชาร์จเป็น Type C นะคะชาร์จเร็ว 25 วัตต์ว่าจะเป็นตำแหน่งการวางต่างๆนะขนาด body ของเครื่องเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะ ในส่วนของตัวรุ่น 4G แล้วก็รุ่น 5G นั่นเองค่ะ กล้องรอบนี้ก็จะทำเป็นกล้องนูนขึ้นมา ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนะทุกคนนะคะความละเอียดกล้องหลักอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะคะใน ultra wide 12 ล้านบวก 5 ล้านแล้วก็บวก 5 ล้านนั่นเอง ในส่วนของกล้องหน้านะคะก็ให้ความละเอียดมาเท่ากันเลยนะคะอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องหน้าให้ดูทุกคน ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวเหมือนตัว O ตัวจุดเนาะซ่อนอยู่ใต้หน้าจอจะไม่ได้เป็นตัวหยดน้ำเหมือนตัวรุ่นเก่าๆนั่นเองนะคะ ในส่วนของการรองรับอุปกรณ์เสริมนะต้องบอกว่าตัวนะ A52 4G ตัวนี้นะคะ จะรองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆของทาง Samsung เนี่ยได้เยอะกว่าในรุ่นพี่ของรุ่น 5G นะ อย่างรุ่น 5G เนี่ยเขาจะรองรับในบางอย่างเท่านั้นแต่ว่าค่อนข้างเยอะนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Galaxy Buds Galaxy Watch Galaxy Watch Active Gear นะ Circle นะแล้วก็มี Gear Fit Gear Fit 2 Gear Fit 2 Pro Gear Sport Gear 1 Gear 2 นะ Gear 2 Neo Gear S Gear S2 Gear S3 Gear Icon X Gear Lune X นะคะรุ่น 2018 นะได้แค่นี้นะ แต่ค่ะรุ่น 4G เนี่ยจะรองรับนะอุปกรณ์ของ Samsung เนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะซึ่งทั้ง 2 รุ่นนะคะก็จะมีความจุความจำที่เท่ากันเลยก็คือ RAM อยู่ที่ 8 แล้วก็ ROM เนี่ยอยู่ที่ 128 แล้วก็ยังสามารถรองรับมาในส่วนของ SD card เนี่ยได้ถึง1 เทราไบต์เลยนะคะเราก็จะได้เห็นเลยว่าเนี่ยเขาก็จะมีตัว ให้เราใส่ตรงนี้เนาะตัวสล็อตนะดึงออกมาเพื่อที่จะสามารถใส่ซิมแล้วก็เพิ่ม SD card ได้ด้วยนะถึง1เทราไบต์เลยนะก็ยังกันน้ำกันฝุ่นนะได้ลึกถึง 1 เมตรนะสูงสุด 30 นาที ในส่วนเรื่องสีนะคะทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเขาจะมีสีเหมือนกันเลยนะคะจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะก็จะเป็นสีม่วงนะทุกคนก็จะเป็นม่วงแบบพาสเทลแบบนี้เลยนะซึ่งสวยมากๆ สีขาวนะคะ ก็จะเป็นขาวแบบนี้นะขาวด้านๆแบบออกโทนพาสเทลนิดนึงสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆนะอีกหนึ่งสีด้วยกัน ซึ่งทั้ง 4 สีเนี่ยก็จะเป็นโทนพาสเทลนะคะคล้ายๆสีม่วงแบบนี้เลยค่ะ สิ่งที่เหมือนกันอีกก็คือในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเขาจะให้แบตเตอรี่มาเท่ากันเลยนะทุกคนอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมนั่นเอง แล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์นั่นเองนะคะ ชิปเซ็ตประมวลผลนะ ในส่วนของตัวรุ่น 4G เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว 720G ในขณะที่รุ่นพี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว 750G นั่นเองนะคะ ต่างกันในส่วนของตัวชิปเซ็ตหน่วยประมวลผลนั่นเอง รุ่น 4G นะ ใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปน่าจะชอบรุ่นนี้ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันการถ่ายรูปมาเยอะมากกว่ารุ่น 5G นะ 5G เนี่ยจะเป็นเน้นการใช้แบบฟังก์ชันมากกว่า อย่างแรกที่เราเปิดมาเลยทุกคนเห็นไหมตัวนี้เราเปิด Single Text มาใช่ไหมคะ คือจะเป็นการกดครั้งเดียวได้ภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยสูงสุดถึง 9 แบบเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ทุกคนดูนะ นี่ไงเขาก็จะมีแบบทั้งหมดเนี่ย9รูปนะให้เราเลือกว่ารูปตัวไหนอ่ะมันดีที่สุดนะซึ่งทั้ง2รุ่นเนี่ยก็คือทำได้เหมือนกัน ก็ถ่ายวิดีโอด้วยคมชัดระดับ 4K UHD ด้วยแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะถ่ายได้เพียงแค่ 30 frame rate นะ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะก็จะนำตัว 4G เนาะเพราะว่าตัวเนี้ยก็คือจะมีฟังก์ชันเล่นเยอะกว่า แต่ถ้าใครที่บอกว่าไม่ได้เน้นการถ่ายรูปมากถ่ายทั่วๆไป เน้นการสื่อสารการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง 5G นะคะ รุ่นนี้ก็เหมาะมากเลยนะกับ A52 5G นั่นเองค่ะในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าเนี่ยเขามีขนาดที่เท่ากันอยู่ที่ 6.5 แต่อย่างที่คนได้เห็นเลยว่าเนี่ยความละเอียดเขาเนี่ยจะมีความต่างอยู่นิดนึง เนื่องจากว่ารุ่น 4G นะคะเขาจะใช้เป็นตัวจอ AMOLED อยู่ที่ 90 เฮิร์ตซ์นะโดยเฉพาะเวลาการใช้ในที่มืดเนี่ยก็จะมีโหมดถนอมสายตา Dark Mode นะคะเพื่อช่วยลดแสงจ้าของจอด้วยนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นในส่วนของตัวรุ่น 5G เนี่ยเขาจะเป็นจอ AMOLED 120 เฮิร์ตซ์นะก็คือจะเป็นจอที่คุณภาพมากกว่า touch ได้ลื่นกว่านะลดอาการแบบกระตุกต่างๆเนี่ยสู้แสงได้ดีแล้วก็ถนอมสายตาด้วยจ้า จริงๆอ่ะระหว่าง 90 เฮิร์ตซ์กับ 120 เฮิร์ตซ์เนี่ยก็มีความต่างอยู่ประมาณนึงนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้เน้นเล่นเกมมากอันเนี้ยอาจจะดูแทบไม่ค่อยมันคือมันนิดนึงอ่ะทุกคนนะเนี่ยจริงๆมันก็อ่ะ นิดนึงนะก็มีความต่างอยู่นะกับ 90 เฮิร์ตซ์แล้วก็ 120 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะแต่ขนาดหน้าจอเท่ากันเลยนะ 6.5 นิ้วต่างกันที่ 90 เฮิร์ตซ์แล้วก็ 120 เฮิร์ตซ์ค่ะ ทั้งส่วนของความปลอดภัยนะคะทั้ง 2 รุ่นเนี่ยทำได้เหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกนะตัว Samsung Knox เนาะสแกนลายนิ้วมือนะบนหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าให้ดูนะ2รุ่นเนี่ยทำได้เหมือนกันนะกับการสแกนลายหน้าจอนะเราก็เข้าไปตั้งค่าได้เลยนะ ในส่วนของตัวเครื่องนะเข้าไปที่ล็อกหน้าจอนะคะก็จะมีให้เราได้เล่นกันเนาะนะก็สามารถเข้ามาเลือกได้นะทุกคนว่าจะตั้งล็อกหน้าจอแบบไหนนั่นเองนะคะ สแกนใบหน้าได้ด้วยทั้ง 2 รุ่นนะนั่นเองนะคะสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือได้เหมือนกันเลยทั้ง 2 รุ่นค่ะสำหรับใครค่ะที่อยากจะเป็นเจ้าของเจ้า Samsung Galaxy A52 4G และ A52 5G 2 รุ่นนี้นะคะพุ่งตัวไปด่วนๆเลยค่ะ ที่หน้าร้าน IT CITY และ ซีเอสซี ทุกสาขาของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของแถมแบบจัดเต็มการบริการรวมไปถึงการครอบคลุมนะคะกับเจ้าตัวประกันภัยอีกด้วย รับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Samsung Galaxy A52 นั่นเองค่ะ คลิปหน้าค่ะนะคะจะพาไปรีวิวอย่างละเอียดแน่นอน แต่ว่าจะมีอะไรบ้างติดตามได้เลยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ